ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ ผมนะครับน้องแมน ปกรณ์อาริกุลนะครับก็ได้เดินทางนะครับไป ลงพื้นที่นะครับติดตามสถานการณ์น้ำทะเลหนุนนะครับแล้วก็ฝนตกหนักต่อเนื่องใน พื้นที่อำเภอเมืองนครวันนี้ เราไปกันที่ บริเวณ บ้านชายทะเลนะครับชุมชนชายทะเลตำบลปากนคร อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเริ่มกันที่ บริเวณ ตัวที่นะครับซึ่งเป็นบริเวณปากน้ำนะครับนี่ครับพี่น้องก็จะเห็นว่า คลื่นเนี่ยซัดนะครับน้ำเลเนี่ยขึ้นมา บนถนนบริเวณปากน้ำนะครับที่ หน้าลานตัวที่ซีฟู้ดเนี่ยนะครับ ก็ทำให้นะครับน้ำใน คลองปากคอนนะครับเอ่อล้นขึ้นมาท่วมนะครับตลอดแนว นะครับ ตลอดแนวของ ถนนนะครับตั้งแต่บริเวณวัดมุกนะครับก้อนวัดมุกแล้วนะพี่น้องนะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือ บริเวณ ตัวที่นะครับอันนี้คือบ้านพี่น้องนะครับที่อยู่บริเวณ ริมนะครับตัวที่นะครับก็ได้พี่น้องอาจจะได้เห็นภาพนะครับไปบ้างแล้วนะครับอันนี้คือถัดมานะครับถัดจากตัวที่มาก็น้ำก็ถือว่าข้ามนนนะครับเกือบจะตลอดแนวนะครับ พี่น้องที่อยู่สองข้างทางนะครับ น้ำกระท่วมนะครับเราไปนี่ก็ต้องเขี่ช้าๆนะพี่น้อง ขับรถเขี่ช้าๆนะครับเพราะว่า ถ้าขับเร็วนะครับ ก็น้ำนี่จะชูดนะชูดเข้าบ้านพี่น้องได้ปกติพี่น้องปากคอนเนี่ยนะครับเขาก็ไล่ล่างดีพึงสร้างไม้นะครับก็จะยกสูงนะครับแต่ว่าบ้านดังเดิมนี้ บางรังนะครับก็น้ำเข้าบ้านนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรา ไปแถวนั้นตอนนี้นะครับขับผ่านน้ำบนน้นที่มีน้ำ ท่วมขังนะครับก็จะต้อง เรียกว่า อย่าขับเร็วนะครับจะรอความเร็วเพราะว่าคลื่นที่มันมาจากการวิ่งของรถนะครับจะเข้าไปบ้านนะครับ เนี่ยครับส่วนที่เป็นที่ว่างก็น้ำเต็มถุงไม่เลยครับพี่น้องครับตอนนี้ปากคอน นะครับบ้านล่างต่ำก็ต้องบอกว่าเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ สถานการณ์น้ำสัปดาห์นี้นะ ถือว่าหนักกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับน้ำทะเลก็ยังนุ่นอยู่นะครับในช่วงกลางวันนะครับสูงสุดก็ ประมาณช่วงเช้าถึงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายนี้ตอนที่ผมไปวันนี้เนี่ย น้ำเริ่มลดลงนะครับนิดเดียวนะครับแต่ว่าก็ถือว่า ความรุนแรงก็ยังถือว่าหนักกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับสัปดาห์ที่แล้วเราไปกันนี่บางจุดน้ำยังไม่ท่วมนะบางจุดน้ำยังไม่ข้ามน้นนะครับแต่ว่ารอบนี้ถ้าพี่น้องขับรถไปปากนครเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าตั้งแต่บริเวณ ร้าน Habor คาเฟ่นะครับร้านกาแฟ Habor นะครับน้ำกระท่วม นะครับที่เห็นรถเปิดไฟวอนั่นก็คือรถของเทศบาลตำบลปากนครนะครับนี่ครับ บริเวณหน้าเทศบาลปากนครก็ท่วมกับ ท่วมนะครับน้ำทะเลนุ่นนะครับ ท่วมแต่ว่ารถของเทศบาลก็วิ่งตรวจตานะครับให้ความช่วยเหลือพี่น้องอยู่ตลอดนะครับเกือบจะตลอดเวลานะครับช่วงที่ผมไปก็ เพื่อมีเหตุฉุกเฉินอะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าในเรื่องข้าวปลาอาหารนะครับพี่น้องก็ยัง ช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับเรื่องข้าวปลาอาหารเรื่องน้ำดื่มตอนนี้ถ้าว่าเริ่มลำบากก็คือบ้านที่อยู่ต่ำมากๆนะครับ เรื่องห้องน้ำห้องถาก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้าง นะครับ เนื่องจากว่าน้ำนี่ก็ไปท่วม บริเวณห้องน้ำนะครับก็จะต้องไป ก้าวห้องน้ำที่อื่นนะครับ นี่คือบริเวณก่อนจะถึง นะครับโรงเรียนวัดมุกนะครับ คือตั้งแต่บริเวณนี้เป็นต้นไปนะครับ เนี่ยครับก็จะเห็นระดับน้ำ ข้างทางนี้ก็คือท่วมได้นะครับบ้านในต่ำก็เข้าบ้านนะครับ บนน้นก็ถือว่า หนักกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับ พี่น้องในพื้นที่บอกว่า หนักนะครับปีนี้หนักสุดน่าจะเป็นช่วงนี้นะครับ หนักวันนี้ก็คือต้องย้อนกลับไปช่วงพายุ ปลาบึกแล้วนะครับน่าจะหนัก นะครับ นี่ครับร้านสะดวกซื้อร้านค้าปลีกนะครับโรงเรียนวัดมุก ซึ่งอยู่บริเวณสามแยกตรงนี้นะครับน้ำก็ท่วมนะครับสนามฟุตบอลนะครับ โรงเรียนวัดมุกธารานะครับ ท่วม นะครับไม่แน่ใจว่าต่อเช้าโรงเรียนอียุดไม้นะครับพี่น้องในพื้นที่ก็คงฟังประกาศนะครับ จากเทศบาลนะครับ คือในเรื่องนี้ครับพี่น้องครับ ต้องบอกว่าพี่น้องที่อยู่บริเวณปากน้ำปากนครนะครับ ก็อยู่กับ ภาวะหรือว่าสถานการณ์ที่น้ำทะเลหนุนนะครับ มาตลอดนะครับบริเวณวัดมุกนะครับ รอบวัดมุกเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ฝนตกหนักบ่ได้น้ำทะเลหนุนบ่ได้น้ำก็จะท่วมนะครับอันนี้คือสถานการณ์ที่พี่น้องนะครับนี่ระดับน้ำคือมิดลอนะครับตอนนี้มิดลอ นะครับ ก็ต้องขับช้าๆนะครับเพราะว่าคลื่นน้ำเนี่ยมัน จะ กระเซ็นมันจะจูดไปเข้าบ้านพี่น้องได้ นะครับ รถเราก็ค่อนข้างคันใหญ่เหมือนกัน นะครับกลับมาที่เรื่องว่าสถานการณ์นี้แก้เปื้อใช่ไหมครับก็ต้องบอกว่า ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ ซับซ้อนหลายอย่างนะครับเพราะว่าน้ำทะเลนุ่นเนี่ยเวลานุ่นขึ้นมาเนี่ยครับถ้าเราไปทำคันกันน้ำเนี่ยนะครับก็จะทำให้น้ำเนี่ย มันนุ่นขึ้นไปทางระบบนะครับตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องสำคัญก็คือเรื่องเยียวยานะครับถ้า พี่น้องประกอบอาชีพไม่ได้นะครับพี่น้องเปิดร้านขายของไม่ได้นะครับออกเรือไม่ได้นะครับผมคิดว่าเรื่องการเยียวยาเนี่ยสำคัญ นะครับไม่ว่าจะเป็นในระดับท้องที่ท้องถิ่นหรือระดับจังหวัดนะครับแต่ว่าพี่น้องในช่วงที่น้ำทะเลหนุนฝนตกหนักแบบนี้ประกอบอาชีพไม่ได้ขาดรายได้นะครับการเยียวยาของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นระดับส่วนกลางระดับภูมิภาคระดับท้องถิ่นก็คงต้องเข้ามาช่วยดูแลพี่น้อง นะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์ซ้ำซากครับสถานการณ์น้ำท่วมทะเลหนุนปากคอนนี้ก็ต้องบอกว่าในพื้นที่เนี่ยนะครับกายุก็ต้องพบกันเป็นประจำ นะครับไอ้เรื่องข้าวปลาอาหารแห้งเรื่องน้ำดื่มเนี่ยนะครับก็คง มีเพียงพอนะครับถ้ามีสถานการณ์หนักที่ถึงขั้นว่าพี่น้องออกไป จับจ่ายจ่ายรัฐไม่ได้นะครับก็คงจะมีการช่วยเหลือในพื้นที่อยู่แล้วนะครับโดยหน่วยงานในท้องถิ่น อันนี้เท่าที่ผมทราบมานะครับแต่ว่าในเรื่องของการประกอบอาชีพนะครับถ้าว่ามัน ทำงานไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้นะครับเรื่องการเยียวยาก็คงเป็น เรื่อง ในอนาคตที่จะต้อง มีการพูดคุยเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับไม่งั้นเนี่ยเราบอกว่าโอเคมันเป็นเรื่องธรรมชาติน้ำนุ่นฝนตกนะครับพายุเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ว่าการจะอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะครับโดยที่ พี่น้องไม่ลำบากจนเกินไปนะครับคงจะต้องเป็นเรื่องที่ต้อง พูดคุยนะครับ นี่ก็คือบริเวณ รอบนอกนะครับรอบนอกนี่ก็ถือว่า น้ำก็ท่วม สองข้างทางอาจจะไม่ท่วมนุ่นนะครับแต่ว่าถือว่าการน้ำทะเลนุ่นแล้วก็น้ำเหนือที่ไหลลงมาจากเขาหลวงนะครับก็ทำให้สถานการณ์น้ำ ที่ปากคอนนะครับ หนักกว่าสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ ลงพื้นที่ไปกับทีมงานนะครับไปแลเห็นด้วยตานะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับติดตามสถานการณ์นะครับให้กำลังใจพี่น้องปากคอนกันครับ